ฟอร์ดเอเวอเรสต์ครับ คนถามมาว่าอ้าว AZC ไม่ทำแล้วเหรอ ไม่เห็นมีคลิปเลย หลายรุ่นครับ วันนี้รวมมาให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับ ล้อเล็กล้อใหญ่ ยางถูกยางแพง เบรกแท้หน้าหลังชุดใหญ่ชุดเต็มทุกสี ช่วงล่างทุกราคา และมีงาน wrap งาน car detailing ด้วย รวมมาให้ แต่ก่อนจะไปครับ กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้เพื่อนได้ชมนะครับ ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเชิญ เริ่มกันคันนี้ก่อนเลยครับ มาอาทิตย์นี้จัดล้อยางสตัดปรับเกลียวเบรกแท้ตรงรุ่นนะครับ สตัดจัดตัวเป็น OEM ที่ราคาเลยกับเราใจแล้วก็เกือบแสนแล้วครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ล้อเลือกเป็น Wake Wheel นะครับนะฮะ แล้วก็เบรกนะครับ จัดเป็น 21Z รุ่นใหม่ล่าสุดแท้ตรงรุ่นนะครับ ซึ่งบอกเลยนะ ใครซื้อครบชุดแบบนี้นะครับ เบรกเนี่ยจาก 201,000ที่ขายกันนะครับ เบรกแท้นะครับ เราปรับราคาลงเหลือประมาณแสนปลายๆแล้วถ้าซื้อพร้อมช็อคอัพตัวนี้เบรกตัวนี้ล้อแบบนี้พร้อมกันบอกเลยว่าส่วนลดต้องมี 40,000 เป็นอย่างต่ำย้ำเลยนะครับ ใครมาจัดชุดเต็มแบบนี้จากราคาที่เขาขายกันเนี่ย มาที่นี่แท้เต็มระบบ จบมีส่วนลด 3 ถึง 40,000 ทุกคันตอนนี้เราปรับราคาลงมาให้เราใจนะครับ ล้อเวกวิวยางโตโยเบรกเมมโบ 21Z ใหม่ล่าสุดนะ ย้ำอีกที สตัด OEM พร้อมปีกนกชุดแบบนี้ ซื้อทั้งหมดมีส่วนลดแบบเร้าใจและที่สำคัญครับ เบรกแท้ใส่ที่นี่มี warranty ตลอดอายุการใช้งานนะครับ และที่สำคัญ drop pressure ตอนนี้เราไม่ต้องใส่นะฮะเอามา คันต่อมาครับกรุบกริบยังคงจัดสตัดปรับเกลียว Profender เหมือนเช่นเดิม ล้อนะครับ เลือกเป็นเวกวิวอีกเช่นเดิมแหมอยากให้ดูครบชุด ลูกค้าเรานี่เงินถึงจริง ๆ นะครับ เงินถึงจัดชุดใหญ่จริง ๆ แล้วก็ยังคงเป็นชุด combo นะครับเวกวิวบวก Profender แล้วก็ยางแต่คันนี้นะครับ เลือกเป็น Pirelli นะฮะ อ่ะ เรียบร้อย ย้ำวิธีการใส่สตัด คุณจะเอาเท่าเดิม คุณจะเอาสูง คุณจะเอาตัวเตี้ย ระบุก่อนมัดจำนะครับ จะได้สั่งสเปคมาให้ถูกเพราะการ setting ในแต่ละตัวเนี่ย มันออกมาไม่เหมือนกันนะครับ เอาละโอ้ยพูดเยอะให้ดูกันแบบสวยๆก่อนแล้วกันนะ ให้พักเสียงผมสักแป๊บหนึ่งดูก่อนนะฮะว่าหล่อแค่ไหนคันนี้มาแปลกนะ เลือกยางเป็น Pirelli นะ อย่างที่บอกนะครับ เรามียางหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นคูเปอร์โตโย Pirelli แล้วราคาแบบเรากว่านี้เราก็มีนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็สไลด์ส่งให้ถึงบ้านนะครับ มาคันต่อมาคันนี้มีของมาบ้างแล้วนะครับ ไปเช็คราคาเบรกเช็คราคาสตัดที่อื่นมาพอสมควรนะครับ ขอเลือก AZC เอ๊ะทำไม AZC ชอบเชียร์เป็น 21Z ทำไมไม่ขาย 19Z 20Z เหมือนที่อื่นเขา ก็เรามีตัวใหม่ล่าสุดเนาะเราจะไปขายเหมือนใครทำไมนะครับแล้วที่สำคัญย้ำอีกทีครับเรื่องการเซ็ต strut นะครับนะแล้วเรื่องของการติดตั้งนะครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนแต่เบรกยังไงผมมั่นใจว่าเบรกที่นี่ แท้ตรงรุ่นราคาบอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนแล้วไม่มีแบบซื้อ1บวก2บวก2แล้วไปบวก3ต้องเติมตรงนี้ต้องเติมตรงนั้นไม่มีวันนั้นคันนี้ลูกค้าบอกเช็คข้อมูลมาหมดแล้วนะครับใส่ strut จัดทรงให้หน่อยนะครับออกมาเป็นไงล้อเดิมก็หล่อได้นะครับที่เดียวจบครบทุกอย่างตามสั่งใส่ล้อแบบนี้อยากให้มันดูเต็มๆ AZC ก็จัดให้ได้เป็นไง สีเรียบร้อยเรียบร้อยล้อเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ มีเบรกสักชุดหนึ่งใส่ strut สักชุดหนึ่งขับดีแน่นอนนะฮะไม่พอมาต่อบอกแล้วอาทิตย์นี้ เรามาแบบเงียบๆมาแบบเนิบๆแต่ลูกค้าก็ยังคงไว้ใจเสมอนะครับคันนี้บอก ขอชุดเล็กก่อน มีของมาบ้างแล้วนะครับจัดร้อยชุดหนึ่งยางเปลี่ยนมาแล้วด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเขามีลงมีล้อมียางมีจัดทรงมาแล้ว เติมของอุดหนุน AZC สักนิดหนึ่งดูมาเยอะดูมานานดูมาหลายร้าน ขอลองของกับน้าแจ่มดูสักหน่อยเพราะนั้น ยางเดิมเปลี่ยนล้อ strut มีมาแล้วไม่เป็นไรครับอุดหนุนเบรกเราก็ดีใจนะครับจัด 21Z Membo แท้เหมือนเดิมนะครับดูฮะฮับกงฮับกลางเฮดบับบิ้งชุดใหญ่ชุดเต็มราคาเราใจย้ำอีกทีนะครับเรื่องของเบรก 215,000 ตอนนี้เหลือ 185,000 เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเร้าใจแล้วแท้เต็มระบบแต่ใครแบบ อยากได้แบบของก๊อปอันนี้ขออนุญาตจริงๆนะตัวเนี้ย ผมไม่อยากขายก๊อปจริงๆขออนุญาตขายแท้ก่อนเพราะราคาเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงเหมือนช่วงเมื่อก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนแข่งกันแพงเนาะตอนนี้ก็ราคาเราขึ้นเยอะ
ไม่ยาวเกินไปสั้นๆนะครับและอยากจะบอกตรงนี้ท้ายคลิปฮะล้อถ้าใครเห็นตัวเวฟเนี่ยขายดีมากๆแต่บอกเลยว่าตอนนี้เดือนนี้นะครับก่อนสงกรานต์เรามีล้อแบรนด์ใหม่เข้ามาเพียบเลยนะครับสำหรับสเปคของ Ford Everest และแม้กระทั่ง Raptor ด้วยนะครับและที่สำคัญเริ่มต้นพร้อมยางเลข 3 บอกเลยว่าโคตรเร้าใจจัดให้สำหรับสาย Ford ของแพงมีเยอะแล้วทำได้มากมายไม่ต้องพูดนะฮะแต่ของดีราคาเร้าใจเดือนนี้จัดมาให้สำหรับสาย Ford โดยเฉพาะครับเข้ามาได้เลยสวัสดีครับ